วันที่ สี่ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะมีดาวทำการโคจรยกย้ายราศีถึง สอง ดวงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือดาวพระอังคารและดาวพระพุธนะคะ ดาวพระอังคารจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวแห่งผู้กล้า เป็นดาวตัวแทนของความขยันความอดทน เป็นดาวของนักรบและความสำเร็จนั่นเองค่ะ ดาวอังคารยังเป็นตัวแทนของอาวุธด้วยนะคะ และการมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้มีดาวพระราหูเล็งอยู่พอดิบพอดี เราจะมาเช็คกันว่าดาวพระอังคารจะส่งผลต่อแต่ละลัคนาราศีอย่างไรกันบ้างนะคะ อีกดวงดาวหนึ่งที่ทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือดาวพระพุธค่ะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมเช่นเดียวกัน ดาวพระพุธจะทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนู แต่การมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประค่ะ ประหมายถึงอ่อนกำลังต่ำต้อยด้อยค่านะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวตัวแทนของปาก เป็นดาวตัวแทนของการเจรจาติดต่อสื่อสาร เป็นดาวตัวแทนของเอกสารสัญญงสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาดูค่ะว่าทั้งดาวพระอังคารและดาวพระพุธที่ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้จะส่งผลอะไรต่อคุณบ้างนะคะ อะไรที่ดีๆขอให้บังเกิดกับคุณค่ะ อะไรที่จะต้องระมัดระวังก็ขอให้รอบคอบไว้นะคะ เรามาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ชาวสิงห์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีสิงห์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีสิงห์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารและดาวพระพุธทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์คะ สมัยขอเริ่มที่ดาวดวงแรกนั่นก็คือดาวพระอังคารก่อนเลยนะคะ ซึ่งดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของคุณค่ะ ในวันที่ สี่ ธันวาคม ปี สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ดาวพระอังคารได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนพันธุนั่นเองค่ะ และการมาของดาวพระอังคารในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีด้วยนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ คุณจะมีเกณฑ์ได้บ้านได้รถค่ะ มีเกณฑ์ได้รถจักรยานยนต์ มีเกณฑ์ได้ทรัพย์สิน มีเกณฑ์ได้ของมีค่านะ พันธุหมายถึงบ้านรถที่ดินคอนโด พันธุหมายถึงครอบครัว หมายถึงญาติพี่น้อง และพันธุยังหมายถึงตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีสิงห์บางคนอาจจะไม่ได้มาในทันที แต่คุณก็มีแผนการ วางโปรเจกต์ไว้แล้วว่าคุณจะทำบ้าน ว่าคุณจะสร้างบ้าน ว่าคุณจะซื้อบ้านตรงนี้นะ กำลังดำเนินเรื่องกู้กับธนาคารอยู่ หรือบางคนอาจจะวางแผนซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีโปรเจกต์เกิดขึ้นในสมองคุณแล้วนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์หลายๆคนนะคะ รวมถึงดาวพระอังคารที่โคจรมาอยู่ในเรือนพันธุครั้งนี้ ชัดเจนมากๆเลยว่าเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมีความแข็งแรง คุณจะมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้น คุณจะมีพลังในการทำงานมากยิ่งขึ้น จะหยิบจะจับจะทำสิ่งใดมันจะมีเกณฑ์ราบรื่น แต่มีข้อแม้นิดเดียวค่ะ คิดอะไรอยากจะทำอะไร ให้รีบลงมือทำอย่าชักช้า เพราะดาวพระอังคารที่มาอยู่ในเรือนพันธุตรงนี้ เดินเสิร์ชมาเป็นการโคจรเดินเร็ว เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันสอดคล้องกับดวงชะตา คือในเมื่อคิดได้แล้วต้องลงมือทำอย่างรวดเร็ว มันจะมีเกณฑ์สำเร็จ เพราะว่าดาวพระอังคารมีความเข้มแข็งอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ ดาวพระอังคารหมายถึงดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะ สุภะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ สุภะหมายถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สุภะหมายถึงทางไกลนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์มีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากทางไกลทางต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้เงินออนไลน์ มีเกณฑ์ได้รับการอุปถัมภ์ค้ำจุนจากบุคคลที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน หรือเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงาน หรืออาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ที่คุณเคารพนับถือ ประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครอบครัวก็มีเกณฑ์ขยับดีมากยิ่งขึ้นค่ะ บางคนได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ บางคนได้วางแผนแต่งงาน หรือบางคนอาจจะได้เดินทางกลับบ้านมาอยู่กับครอบครัว ใกล้ชิดกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น มีเวลาให้กับคุณพ่อคุณแม่มากยิ่งขึ้น ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะ สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ ต่อมานะคะเรามาพิจารณาที่ดาวพระพุธกันบ้างค่ะ ดาวพระพุธถือเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวโชคลาภของคุณ และถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ ดาวการเงินของคุณนะคะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันนะ ดาวพระพุธได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าสู่ราศีธนูค่ะ มาอยู่ในเรือนปุตตะค่ะ และการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นประนั่นเองค่ะ ประหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลัง ประหมายถึงต่ำต้อยด้อยค่านะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องบอกกับชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้ค่ะว่า ในจังหวะที่ดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนปุตตะ และได้ตำแหน่งอ่อนกำลังแบบนี้ คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจา คุณจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาประสานงาน ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์การเขียนการคุยโทรศัพท์การส่งไลน์ส่งข้อความแชทหากัน หรือแม้แต่การคอมเมนต์ในที่ต่างๆที่เป็นสถานที่สาธารณะ คอมเมนต์ใน Facebook คอมเมนต์ใน YouTube ต่างๆนานานะคะ เลือกใช้คำพูดให้เหมาะสมนะ ไม่อย่างนั้นอาจจะมีภัยมาถึงตัวคุณนะ ช่วงนี้จะต้องดูแลผู้ที่เป็นบุตรและบริวารของคุณให้ดี เอาใจใส่เขาให้ดีนะคะ มีเกณฑ์ที่บุตรและบริวารของคุณอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจ มีเรื่องหนักใจนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกัน ในขณะที่เขาหนักใจทุกข์ใจตรงนั้น คุณได้ไปยื่นมือช่วยเหลือ คุณก็อาจจะเกิดโชคเกิดลาภจากการช่วยเหลือตรงนั้นก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องบอกชาวลัคนาราศีสิงห์แบบนี้นะคะว่าใครที่เป็นหัวหน้างาน ใครที่เป็นเจ้านาย ใครที่เป็นเจ้าของเอ่อธุรกิจเจ้าของกิจการที่มีพนักงานบริวารอยู่นะคะ จะต้องเอาใจใส่บุตรบริวารให้ดี อะไรที่ผิดนิดผิดหน่อยให้อภัยกันได้ ก็ให้อภัยกัน อย่าตึงจนเกินไปต้องหย่อนให้เป็นนะคะ และมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคจากบุตรบริวารด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดาวพระพุธเป็นดาวลาภะเป็นดาวโชคลาภของคุณ ดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินใหม่ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ก่อเกิดงานใหม่ ได้ลาภปาก ได้ทานอาหารอร่อย ได้เดินทางไปในสถานที่ที่คุณอยากไปประมาณนี้นะ ได้ก่อเกิดสิ่งใหม่ ได้องค์ความรู้ใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเอง ได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณสนใจ รวมถึงบางคนได้มีวะไม่ได้มีเกณฑ์วางแผนวางโปรเจกต์ใหม่ๆ ได้งานใหม่ ใครที่ตกงานก็มีเกณฑ์ได้งานประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์เลยนะ รวมถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ท่านใดที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้บุตรได้ลูก มีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่เข้ามาในบ้าน หรือบางคนอาจจะได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่เข้ามาในบ้าน แต่ถ้าใครยังไม่พร้อมต้องรู้จักป้องกันด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะตรงนี้อาจจะมีเกณฑ์พลั้งเผลออะไรอย่างเงี้ยนะคะ สมัยก็อยากจะเตือนให้ทุกคนรู้จักป้องกันด้วยสำหรับคนยังไม่พร้อมนะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวสิงห์ทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ อย่าลืมหมั่นทำบุญทำทาน อย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะ สิ่งดีๆเหล่านี้จะเป็นสิริมงคลเสริมให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ